โย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTP Channel นะครับ และนี่อยู่กับเกม Kamen Rider Super Climax Hero นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคอนเทนต์รวม 13 ไรเดอร์นะครับ ในเรื่องของ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ในซีรีส์ของ Kamen Rider Ryuki นะครับ โอเค เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยครับ ให้น้องๆดูแบบจุใจไปเลย เราเริ่มตัวแรกเลยพระเอกของเรา พระเอกของเราเลยนะจ๊ะ มาไรเดอร์ริวคิร่างธรรมดานั่นแหละ ร่าง <laughs> ธรรมดานั่นแหละเออไป เอาไนท์เราจะเจอกับไนท์ก่อนเลย มา โอ้ยด่านนี้ซะด้วย ไม่ได้เล่นนานนะครับ อันนี้จะอัดให้ทุกคนดูครับ จุจุไปเลยครับ จุใจไปเลย มา มา เท่จ้าด ดูกี่เล่นกี่ทีก็ไม่เบื่อครับ เกมนี้ มันมากนะ มา เขามีดาบอะเขามีดาบเราก็ต้องใช้ดาบเหมือนกัน เอ้า กูไปกดใช้มังกร ไอ้ตายกูจะรั่ว โอ้ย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  ไม่ได้แล้วต้องใช้ดาบแล้ว ไม่งั้นสู้ไม่ได้ โคตรแรง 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 มา เรียกมังกรยังไงวะ นี่ เรียกมังกรมาแล้วชน เรียกมังกรมาชน เพื่ออะไร มา ปิดฉากด้วยท่าไม่ตายของฉัน โคตร perfect ไปครับ Rider Kick ตูม ไฟลุกท่วม อย่างกับคนไฟบิน อย่างกับคนไฟบิน มังกร ตัวต่อไปผมจะเล่นเป็นไนท์นะครับ ไนท์ร่างธรรมดานะ ไนท์เจอกับซิเซอร์ละกันนะครับ ไอปูครับ น่าจะเป็นปูแล้วแหละ โอ้โห ด่านเฮลิคอปเตอร์เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนแค่กลางวันกับกลางคืน มาครับซิเซอร์ ค้างคาวกับปูนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ แต่ว่าสู้ปูสู้ค้างคาวไม่ได้หรอก เพราะค้างคาวเป็น ค้างคาวแม่ไก่ ไม่ใช่ มุกอะไรวะเนี่ย เราสามารถเรียกค้างคาวได้นะ เราลองการ กดนี้ดู นี่เรียกค้างคาวมาชน เหมือนมังกรเลยว่ะ นี่ไง นี่ไง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ย นี่ นี่ โอ้โห โคตรแรง ยังไม่ได้ใช้ดาบเลย ซีเซอร์ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โคตรอนาถเลยซีเซอร์กู ผ้าคลุมคลิก เหมือนผ้าแบบห่อผ้าคลุมเป็นสว่านใช่ป่ะ มันไม่ใช่ผ้าคลุมดิ ค้างคาวห่อค้างคาวเป็นสว่านแล้วก็กดยิง อุ้ย perfect เสย ตึงจ้าดเอาละครับตัวต่อไปจะเล่นเป็น โอจาได้ป่าวะ ตัวไหนโอดินนี่ปิดท้ายเลย ฟาร์มแล้วกัน <laughs> ซีเซอร์กับฟาร์มนะ โอเคมา ไป อุ้ย เจอด่านแห่งสายลมว่ะ เราจะไม่ทำอะไรอันนี้ระวังปูกับเป็ดเหรอวะใช่เป็ด เป็ดหรือเปล่าวะ มา สัตว์น้ำก็สัตว์น้ำเอ้ยไม่ใช่ดิเป็ดก็ไม่ใช่สัตว์น้ำเอ้ยเป็ดมันก็อยู่บนน้ำบนบกนะ มา อันนี้น่าจะเป็น ห่านเอ้ยน่าจะเป็นหงส์นะครับไม่ใช่ห่านนะ มา ก้ามปู ก้ามปูมาแล้วก้ามปูโอ้โหก้ามปู นี่นี่นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวลองเรียกปูมาดิ เดี๋ยวขอเรียกปูแป๊บนึงต้องใช้ให้การ์ดให้คุ้ม ปูยิงฟองใส่โคตรเท่โคตรเท่เลย โคตรเท่เลย ลุกกันมาถ้าไม่แต่ของฉัน โอเค มันสามารถเสกปูมา มันทำอะไรเนี่ย ไรเดอร์อ๋อไม่ใช่ดีมันกิ้งโหอย่างกับแคนนอนโบในเบนเทน ไม่ใช่นะ เชเค คุณพี่ทำไมคุณพี่เท่อย่างนี้อุ้ย perfect อีกแล้วครับ2ตัว ตึงจัดบอกเลยมาเรามาเล่นกันเจอกระทิงหน่อยละกัน จัดไป จัดโอ้โหด่านเดิม กูจับเจอแต่ด่านเดิมจังวะโชคดีจังวะ มือโหกดทีได้แต่ด่านเดิมโอเคอันนี้ถึงสะพาน ญี่ปุ่นนะนั่นจะด่านญี่ปุ่นหรือเปล่าสะพานอะไรสักอย่างแหละสะพานพระราม8นะไม่น่าใช่นะอันนั้นมันอยู่เมืองไทย มา อันนี้คืออะไรอะดาบหงเหรอลองใช้ดูนะไม่ใช่ดีโหคาถาเหรอ อุ้ยเหมือนใบเฮลิคอปเตอร์เลย นี่ไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไปเด็กเลยเอาไปเด็กเลย การนี้ทำอะไรวะ เรียกหงมาอุ้ย โอ้โหเรียกหงมา อย่าเพิ่งเกือบตายแรงจริงไอ้เฮลิคอปเตอร์นี่ ดาบเฮลิคอปเตอร์นี่ไง หงจริงด้วยนะไม่ใช่เป็ดนะหรือเป็ดวะ ว่าหง อะ ฟัน อุ้ยเท่จัดนี่แน่ เรียบร้อยโรงเรียนจีน ฟันแหลกครับฟันไม่เลี้ยงโอเคตัวต่อมาผมจะเจอกับ โอจาแล้วกันนะ มา ไอ้มนุษย์งู โอเคนึกว่าจะได้ด่านเดิมซะแล้ว โอเคระหว่างกระทิงกับงูครับเพราะว่า อันนี้น่าจะเป็นงูจงอางงูมีขาด้วยนะตัวมันอะ โคตรเท่อะงูมีขา อะไรวะ
来たのか。
มันเป็นตัวร้ายที่เท่มากเลยครับโอจา ตัวร้ายในตำนานนะครับ เฮ้ยมันสามารถใส่ได้2การ์ดเลย อุ้ยปืน โอ้ ปืนโคตรใหญ่ ปืนมันโคตรใหญ่โอ้โหดูดิ โอ้ย โอ้โหโคตรแรง ไม่ต้องทำอะไรเลยโอ้ ปืนที่อะไรเนี่ยอุ้ยหลบได้ปะ นี่ไง <laughs> โอ้แค่นี้จบเลย เฮ้ย bye bye โอ้ โหแม่งเท่จัดกระทิงตัวนี้ โอ้ยปาไป66ปาไป56คิด โอจากูยังไม่ได้ทันโอจากูยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเปิดมายิงปังปังปังตายแล้วมาดูตัวต่อไปครับผมจะเล่นเป็นโอจานะครับแล้วก็เล่นเป็นไอ้ไทเกอร์เนี่ยแหละไอ้เสือเนี่ย อุ้ยเสือแม่งเท่จัดว่ะเมื่อกี้ เห็นร่างมันอ่ะ อุ้ยอย่างเท่ตัวเสือตัวนี้ มา ระหว่างงูกับเสือนะครับ มันจะมีอะไรโกงๆป่าวะ จะมีพลังโกงๆป่าวะมาดูกัน ไอ้นี่ผมว่านี่โกงอยู่นะผมว่าโกงอยู่นะ มาครับ เยสถึงกับกอดอกไว้เลย เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงจะรู้สึกมาเดี๋ยวมึงจะรู้สึกไทเกอร์เหรอ ชืบโอ้โหดาบ หางงูเนี่ยดาบฟันงูอะดาบหางงูเนี่ยงูหางกระดิ่งได้เปล่า ว่างูจงอางนะโอจาเจาะจอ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  โอ้โห โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวไม่ได้ใช้ท่าไม่ ตายนี่ไงงูมีขาแม่งโคตรเท่ งูที่อะไรมีขาวะ อันนี้งูแบบ monster หรือเปล่าแบบงูสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยนะ งูมีขา เมื่อกี้อุลเปอร์ เสือยังไม่ได้ทันไอเสือยังไม่ได้ทันอะไรเลยไอเสือ perfect อีกแล้วโอ้โหโอเคมาผมจะเล่นไทเกอร์เจอกับมา Kamen Rider ไก่นะครับที่ผมเล่นไปเมื่อวานนะ ไก่ไก่มุไม่ใช่ นั่นมันไก่ อะไรกูเนี่ย มาอันนี้ไม่ใช่ไก่มูนะครับนี่มันไก่เฉยๆ Google มันหลอนนะ มา เสือกระแรดนะครับเสือกระแรดอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะ มา เจอหน่อยดีมาเจอหน่อยดีอุ้ยการ์ดเท่ว่ะเฮ้ยโอ้โหมือเสือ นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่โอ้โหมือเสือแม่งโคตรเท่ เออ เอาตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวขอลองเรียกเสือมาดิ นี่การ์ดอันที่สองเสือ ว้ายเสือโคตรเท่ เสือเท่จัด เฮ้ยใส่ขวานด้วยโอ้ยใส่มือด้วยมา พร้อม monster กู โอ้ เฮ้ยเท่อยู่นะ เท่อยู่นะโอเค perfect อีกแล้วครับทุกคน โอเคเรามาเล่นเป็นไก่นะครับไก่แล้วก็ เจอกับปลากระเบนหน่อย ดีไซน์แปลกๆว่ะปลากระเบนนะ โอเคเล่นได้ด่านน้ำตกอีกแล้ว13 ไรเดอร์นะครับ ลูคิน่าไปดูนะครับน่าป้าจะไปดูย้อนหลังอยู่นะครับในเรื่องสนุกดีครับ โอเค ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปหาดูหน่อย <laughs> ตอนนี้ยังไม่ค่อยว่างอะไรเลยนะครับไม่ค่อยว่างเลยขนาดอัดไอคลิปอัดเกมก็ยังไม่ค่อยได้ทำเลยนะ มา เข้าแรดแรดนี่นี่แรดฟัดกับเบน นี่นี่นี่ อุ้ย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  perfect แน่เลยวะ นี่ไง กูว่าแล้ว ผมชอบท่าเนี่ยดูเลย โคตรเท่อะไรวะ เรียกแรดมา เรียกแรดแล้วก็กระโดดเหยียบแรดแล้วก็ให้แรดพุ่งไปต่อย สุดจริง โอเค perfect อีกแล้วนะทุกคนโอเคผมจะเล่นเป็นกระเบนนะครับเจอกับEmperor ดีกว่ามาจักรพรรดิหน่อย มาเจอกับ Emperor หน่อยป่ะ อันนี้มันดีไซน์คล้ายๆอะไรทุกคน Emperor เนี่ยผมดูไม่ออกเลยมันเป็นสัตว์อะไรอะ กวางเหรอ ไม่น่าใช่กวางนะ อันนี้ดีไซน์โคตรแปลกเลยกระเบนเนี่ย <laughs> นี่มันคือตัวอะไรอะใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะมันคือตัวอะไรเก้งเหรอ มันคล้ายๆนักมวยเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นแส้นะครับมา นี่ฟาด ฟาดโอ้ยฟาดไม่โดน พิษกระเบนหน่อย เจอพิษกระเบนหน่อย พิษกระเบนหน่อย ปังปังปังเดี๋ยวลองเรียกกระเบนดูดิ ขอเรียกกระเบนหน่อย กระเบนมาแล้วแค่เนี้ยกระเบนมาแค่เนี้ย หัวอะไรวะ โอเคมาดูทำให้ตายกัน กระเบนบินได้ด้วยโอ้โห เชดขี่เป็น บอร์ดเลย ตูม เห็นแต่ไฟไม่เห็นดีอะไร โอ้โหผมคนหนึ่งที่ไม่ชอบดีไซน์มันนะแปลกๆนะครับเบนเนี่ย โอเค KO นะครับโอเคผมจะเล่น Emperor นะครับเจอกับ กิ้งก่าหน่อยแล้วกัน มา ขอเจอกิ้งก่าหน่อยแล้วกัน ไอตัวนี้แม่งโกงจัดหายตัวได้นะกิ้งก่าเนี่ย ตอนผมเล่นแม่งโคตรโกงอะ ถ้าหายตัวได้อย่างงี้มันสามารถต่อยได้ปะ ไม่น่าได้ใช่ปะหรือได้ปะไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยว ตาหน้าจะลองดู มาเลยพี่กลัวเหรอ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดอะไรวะเนี่ย การ์ด อู้อู้อู้หัวสว่านเหรอวะ เดี๋ยวลองการ์ดใบสองมันทำอะไรได้วะ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย นี่ตัวอะไรวะ อุ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กูเป็นมวยนะเว้ย กูเป็นมวยด้วยนี่กังฟู ตัวอะไรวะเนี่ย ก็ว่างอ่ะโอ้โหเข่าพญาไฟ เข่าพญาไฟก็มา โอ้โหแม่ง perfect โอเคผมจะเล่นเป็นเวลด้านะครับเจอกับริวงะนะ ไป ลุยกัน วู้ฮู้ อุ้ย การสภาเหรอ Dark ของริวคิอะวะแม่งโคตรสุดอะ สุดจริงไม่ติงนัง ริวงาผมแบบ dark โคตรเท่ดูดิตาแดงก่ำเลยตัวดำตาแดงแม่งโคตรชอบอะ โคตรชอบจริงๆเลย หายตัวดิ หายตัวหายตัวโอเค นี่ มันจะต่อยเราได้ปะ ต่อยเราได้ปะเนี่ย กูต่อยมันอย่างเดียวเลยวะ มึงเห็นกูไหมเนี่ยเฮ้ย โหแม่งโคตรโกงดูดิ โอเค perfect อีกแม่เลย เอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย มากิ้งก่าช่วยกูหน่อย ชาร์จก่อนนะขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อนใจเย็นๆมังกรโอ้ my god อะไร จบเกมซะ นี่ มังกรหรือจะสู้กิ้งก่า ถึงกับงงครับถึงกับงง <laughs> ถึงกับงง แอกคอหัก เรียบร้อย โอ้โห หลับไม่สบายนะจ๊ะโอเค เราก็มาใกล้ถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ มาผมจะเล่นริวงะนะครับDark มาไรเดอร์ Dark Kamen Rider โคตรเท่อะโอ้โหพูดลิ้นพันกันซะด้วย ดูดิโอ้โหแม่งโคตรเท่อะ มาครับโอดิน เวสริวงะครับมา พร้อม กดเรียกมังกรยิงใส่ ยิงใส่ ยิงใส่ยิงใส่ไฟโลกัน ไฟโลกันไฟโลกัน โคตรโกง มา โอดินยังตั้งตัวไม่ได้เอ้ยยาเกือบตาย ถ้าไม่ตายเลยแม่ง นี่โหแม่งขนาดถ้าไม่ตายอย่างเท่ โอ้โหดูดิ ไฟโลกัน โอ้โหแม่งโคตรเท่ โอ้โห อย่างชอบเลยมาดูตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับก็เป็นโอดินนะจ๊ะตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ มา เอาเร็วคีร่างเซอร์ไวไปจัดการเลยแหละกัน มา ขอเจอหน่อยละกัน ด่านนี้อีกแล้วเหรอวะ ด่านนี้อีกแล้ววะ มา เฮ้ย ฉันจะเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายเอง ไม่มีทางถ้าในเรื่องจะเป็นไนท์นะทุกคน จะเป็นไนท์เป็นไรเดอร์คนสุดท้ายนะครับ เอ้ยโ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 อ้ย มาดิครับก็มาครับนี่ไงนี่ไง โอ้โห ปิดเกม โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่างเซอร์ไว ก็มาดิจ๊ะมาเรียกมังกรไม่ใช่ เรียกอะไรนกฟินิกซ์หรือเปล่าน่าจะใช่นกฟินิกซ์ เฮ้ย ถ้าไม่ตาย นี่ไง ฟินิกซ์มา เซอร์ไวก็เอาผมไม่อยู่แล้วครับบอกเลย พุ่งชน แรงโคตรๆบอกเลยในเรื่องท่านี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ perfect โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับรวมไรเดอร์ในซีรีส์มาเรื่อยๆริวคินะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับช่วงตามคำขอนะครับก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยอยากให้ผมเล่นตัวอะไรนะครับก็ผมจะจัดให้เลยนะครับ part หน้าครับช่วงตามคำขอเจอกันไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย